โอ้เช้าแล้วใช่ไหมวะเนี่ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยเพิ่ง1 ทุ่มเองเหรอเนี่ย โอ้โหข้าวก็หิว โอ้ยอะไรดีเอาไงดีวะเนี่ยเออหาอะไรกินข้างนอกก็ได้วะ โอ้คอมก็กระหลงปง สั่งแล้วก็คอมก็ไม่มาสักที แม่งเอ้ย หิวก็หิวเออแถวนี้มีอะไรกินนี่หว่า เอ้ย ไปหาอะไรกินดีกว่า เออร้านเออร้านนี้แหละ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับจะเอาอะไรครับ
เออ มาสั่งข้าวกินครับแต่ตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรครับพอดีร้านนี้น่าจะมีของอะไรเยอะงั้นเอาอะไรก็ได้ที่อร่อยที่สุดนะครับ
อ๋อ
งั้น
อันนี้
งั้นโต๊ะโอเคงั้นผมจะรอข้างบนนะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ เออเออข้างบนอยู่นี่นี่หว่า เออคนเดียวเงาเงามันเปล่าเปลี่ยวหัวใจเออเออ
เฮ้ย พี่ดีม
เออ ฮะ
พี่ดีมใช่ไหมพี่ดีมใช่ไหม
อ่า อ่าอ่า
คนใน YouTube อะ200,000 sub ใช่ไหมพี่
อ่าอ่าใช่
ผมแฟนคลับพี่
เออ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 อ่าครับครับครับรู้รู้รู้เออเออ
อ่ะ ครับครับ อ่าไม่รบกวนนะ
เออไม่รบกวนไม่ได้
กินต่อ
พี่เหงามีอะไรคุยกันด้วยมีอะไรคุยกันได้
อ๋อโอเค
อ่า อ่า
อาหารได้แล้วค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้างช่วงนี้เห็นวิวตกเนี่ย
อ๋อ ก็เออก็วิวตกคนมันก็ไม่ค่อยดูอะคลิปช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยอยากทำนะมีแต่คลิปดองลงไป
อ๋อ
เออ
อ๋อ
พอดีคอมเสียพี่เลยสั่งคอม1 ล้านบาทไปยังไม่ส่งมาสักทีเลย
พี่เขาโกงหรือเปล่าพี่
ไม่โกงหน้าของน่าจะส่งประมาณวันพรุ่งนี้แหละมั้ง
พรุ่งนี้อะพรุ่งนี้เปล่า
เออน่าจะพรุ่งนี้เออกิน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 
อืม งำงำงำ
เอ้ยแป๊บนึงนะพี่ปวดฉี่ว่ะเออเออพี่ขอโทษ ปวดฉี่ว่ะ โอ้ปวดขี้เลยแหละกูหลอกมันเป็นงั้นแหละโอ้โห
อื้อหือ
โอ้
โห
โอ้ โอ้ยพี่มาแล้วพี่ ปวดฉี่หนักไปหน่อย
เอ๊ะกดชักโครกยังเนี่ย
เออเออเออลืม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 
โอ้โหกลิ่นอื้อหือแตก
โอเคโอเค ไม่เมื่อกี้พี่ฉี่แล้วแบบไอ้นี่ไง
แล้วกลิ่นแล้วเสียงตดปั๊บป้าบนี่คือจากไหน
อ๋อเวลาพี่ฉี่พี่ชอบตดเนี่ยอืม
อ๋อโอเค พี่กินหมดยังเนี่ย
เออ กำลังกินพี่ก็กินไม่หมดพี่เก็บไปกินข้างไว้ที่บ้านดีกว่าเออแต่
อ๋อ
พี่ลืมเอาตังค์มาว่ะ
แล้วไงพี่
เออก็จะยืมไง เออ
อ๋ออ่า ได้ได้พี่ได้ได้
อ่าอ่าอ่างั้นก็
คือได้นะพรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้คือแน่นอน ไม่บิดหรอก
อ่าอย่า อย่าเป็นหนี้นะ
เออไม่เป็นหนี้หรอกนะ
ไม่ดีนะไม่ดีนะ
เออ พี่คืนอยู่แล้วนะโอ้พี่เป็นใคร
ไม่ดีนะ ยูทูบเบอร์
เออคืนอยู่แล้วไอ้บ้า
อ่า
มาจ่ายตังค์ครับผม
กี่บาทครับ
ทั้งหมด20 บาทค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมถูกจัง20 บาท
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 8 9 20ครบยังครับ
โอ้วันหลังมาซื้อ
ขอบแล้วค่ะ
โอเคครับ
โอเคครับไว้เดี๋ยวผมมาอุดหนุนใหม่ครับ
ก็มีนันไซ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อะไรแหมเห็นพนักงานสวยไม่ได้นะมึงเนี่ย
<laughs> ไอ้ผมแค่พูดเล่นๆเฉยๆ
อ๋อ
อ่ะไปเถอะพี่
ในบ้านยังอยู่ไหนอะ
บ้านอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ไหนเอ้าอยู่ข้างๆกันเลยเหรอ
ข้างๆพี่เลย นู่นอ่ะ ใช่พี่
อ๋อเออไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน
อ่ะเจอกันพี่เออพี่
เออเจอกันเจอกันฮะ
เออพี่ซ่อมคอมเป็นไหมคอมผมพัง
อ๋อคอมเหรอพี่ก็พอซ่อมได้อยู่
อ๋อโอเคได้พี่
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเนาะวันนี้พี่ไม่ไหวแล้วพี่
เออพรุ่งนี้ก็ได้อ่ะโอเคผมจะนอนง่วง
พี่ง่วงมากเลยโอเค โอเคเจอกันเจอกัน
เออ ไปละไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 
นะ
คือพี่พรุ่งนี้คอมมันมาส่งคอม1 ล้านบาทมาส่งอ่ะคือแบบ
อ๋อ
ไม่ค่อยเก่งตกแต่งอะเองแบบตกแต่งเก่งป่ะ
โอ้ ผมชอบตกแต่งอยู่เดี๋ยวผมตกแต่งให้
โอเคได้ได้ได้งั้นพรุ่งนี้เจอกัน
แลกกันนะแลกกันนะ
ได้ได้ได้พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันเออพรุ่งนี้เจอกัน
กัน ไปเลือกขึ้นกันด้วยนะพี่ เออโอเคได้
bye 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 bye
บ๊ายบายฮะบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่า ใครคืนเงี้ยบ้าแล้ว
เออ
อืม เออตีโอเที่ยงคืน โอ้ย โอ้โคตรอิ่มเลยเมื่อคืน เอ้ยเฮ้ย10 โมงเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ย โอเคโอเคโอเค โอ้โหข้าวยังไม่ได้วางเลยเฮ้ยคอมน่าจะมาส่งแล้วแหละ โอเคโอเคอันนี้ของดองไว้ดองวางไว้ตรงนี้เลยกัน ไหนไหนไหนของมาส่งยังเอ้ยไม่ใช่ขยะสิ เฮ้ยของมาส่งแล้วโอ้ยคอมล้านบาทโน้ตบุ๊กโอ้โหเว็บแคมพร้อม เอ้ยเปรมอยู่ไหนวะ บ้านหลังนี้ใช่ไหมบ้านมันเนี่ยฮัลโหลเปรม อยู่ปะวะเนี่ย ไอ้เปรมถ้านับ3 2 1จะเปิดถล่มบ้านแล้วนะ
เออ เอ้ยเขา
3 2
นี่ใครอ่ะ
1เอ้ย
อ๋อใครอ่ะอ๋อสวัสดีครับพี่ดิม
พี่มาซ่อมคอมให้ไง
อ๋อโอเคพี่มาเลย
โอ้โหคอมแรงเกิน
เฮ้ยพี่คอมแค่ละผมซื้อมามือสอง
เฮ้ยแต่ อ๋อเหรอเออเออเดี๋ยวไปประกอบคอมให้พี่ด้วยนะ
เออ เออได้ได้ได้
ไหนอะคอมเป็นอะไรอะก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่
อ่าหน้าจอมันค้างอะพี่
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะเฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
ไอพี่จะยกคอมไปทำไมอะ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะได้ยัง
นะ อืม ไหนลองดิ เออได้แล้วพี่ขอบคุณพี่มาก
เอ อโอเคแค่นั้นชิวๆอุ้ยมีอะไรกินโอ้โหน่ากินจังเลย
ไอพี่ใจเย็นใจเย็น
เออเอาใจเย็นโอ้ห้องสวยเนี่ยโอ้โห บ้านอะไรวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยนี่ทุบได้ป่ะเนี่ย
เตียงนุ่มดีอ่ะเอ้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
พี่ขอโทษไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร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 
ไอ้ตรงนี้น่าใช้อะเนี่ยโอ
ไอพี่่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
วันนี้มีอะไรจะกินบ้างอะโอ้น่ากินจังเลยอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหทำปลาทอดด้วยเหรอ
ใจเย็นใจเย็น พี่อะ
อุ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเอาตัวปลาเหรอ
ตู้ปลาพี่
ไปประกอบคอมให้พี่หน่อย
โอเคพี่มา
ไปประกอบคอมให้พี่ พี่นับ10 ถึง 9 8 7 6 5 4 3 2 1ถ้าไม่ถึงบ้านพี่จะระเบิดบ้านนี่ของอยู่นี่
เอาอ่ะ
1 ล้านบาทอะคิดดู
โอ้
เห็นยัง
โอ้โคตรเทพพี่เดี๋ยว
เก็บมาให้พี่เออ
เออโอเคผมจำให้ไป
เฮ้ยเดี๋ยวมานี่
<laughs> โอเคฮะ
มานี่มานี่พี่ลืมเอาเงินให้เองเอ้ยนี่โอ้คนแรกเนี่ยที่เข้าบ้านพี่เนี่ย
เออ
มาขึ้นมาขึ้นมา
ดีขนาดนี้
ดีแค่ไหน
พี่ยกเวทด้วยเหรอวะ
ยกดิโอ้พี่เล่นกล้ามแล้วจะบอกให้นี่
แล้วทำไมพุงพี่ย้อย
เอา
โอ้โห
ยุ้ยตรงไหนวะซิกแพคเลยนะเนี่ย ดูดี
วันแพ็คเลย
นั่นเองเปล่า
เออว่ะ
เออ
คือใช่
เองทุบไปอะไรให้หมดเลยพี่คืนตังค์ให้เองแป๊บนึง
โอเค
อ่ะนี่
นะ โอเค
อ่ะประกอบความให้พี่นะเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงนะ
โอเคไปเลยพี่
พี่ ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง โอ้ย ไม่ได้อาบน้ำนาน สุดยอด เอ้ย ล้างมือล้างมือ เอ๊ะกระดาษทิชชู่ยังเหลือใช่ไหมโอเคเยี่ยม เปมฮัลโหลกินเลยไหม
อ่าไม่กินครับ
อ๋อเหรอโอเคโอ้ย นั่งชิวรอดีกว่า ทำไมนานจังว่าเปมพี่รอมา3 ล้านชั่วโมงแล้วเนี่ย
โอ้พี่ คอมนะ นี่คอมนะไม่ใช่กระดาษนะพี่
โอ้ยคอมที่แต่งมาอย่างสวย
เออ
เดี๋ยวเก้าอี้
สวยกว่าคนในงานไหมสวยกว่าคนในงานไหมข้างนอกอีกผมว่า
โอ้โห เฮ้ยเอาอะไรไหมเอาเอ้ยเอาเงินมาให้พี่แป๊บนึงดิ เดี๋ยวพี่ไปสั่งอะไรกินให้
อ่ะ
ร้านนั้นอะ
อ่ะโอเค
ร้านที่เองชอบเขาอะ
เอาผมไม่กระเหรียญนะอ่ะพี่เอาเหรียญ ผมไม่ได้ชอบก็แค่ชม
เฮ้ย จริงเปล่า
จริง
เออ เดี๋ยวพี่ไปสั่งให้
โอเคพี่โชคดี
เออ เอาอาหารยิบย่อย โอเคสวัสดีครับ
ดีค่ะดีค่ะ
เอา มีโค้กไหมครับ
อ๋อมี
เอางั้นเอาโค้ก2 ขวดครับ
โอเคค่ะ
ครับเท่าไหร่ครับ
เออขวดละ10 บาท
10 บาทเหรอครับโอเคได้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 20ครบแล้วใช่ไหมครับ ครบยังครับ
อีกห้า
อีก5 1 2 3 4 5โอเคครบแล้วใช่ไหมครับ
อีกห้า อ่าครบแล้วค่ะ
โอเคครับ ว้าวขอบคุณมากครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเย็นนี้มาอุดหนุนใหม่นะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ ลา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 ไอ้เปมสุดยัง
อ่ะไกลแล้วพี่แป๊บนึง
ทำไมนานจะพี่ซื้อโค้กมาให้เองเนี่ย เนี่ยอะ
โอเค
เอาไป อ่ะเงินก็เงินเองอะ
ผมดีมาก อ้าวอ่ะ ก็ผมก็ขอบคุณในที่พี่ฝากไปซื้อให้เออ
อ๋อ เอาไว้ตู้เย็นให้ก่อนไหม
อุกกุกกุกกุก
อ๋อไม่ต้องเนาะไม่ต้องเนาะโอเคพี่แช่ตู้เย็นก่อนแล้วกัน
ฮะ อ่ะเสร็จแล้วพี่
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
ผมทำได้ครับทำได้เท่านี้แหละ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ก็ดีดีกว่าเดิมไหม
เช็ด โอ้โห
ในแมงเงยงนี่
เฮ้ยเฮ้ยลุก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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ
อ่ะก็คือ ครั้บพี่
เฮ้ยเว็บแคมอ่ะอ๋อตรงนี้เฮ้ย
โอ้ ตรงนี้พี่
ตีพี่ได้ไหมวะ นี่โอ้โห
ตรงนี้กล้องมันใหญ่พี่มันชัดเมื่อแบบ55
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ล้าน 4K นะ
เจ๋ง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 เออเออเออ
เออพี่มึงเอาไว้มึงเอาไว้
งั้ นพี่ขอไปบ้านเองแป๊บหนึ่งได้ปะ
ได้ได้ได้
เออเออเออพี่อยากไป
ไปทำอะไรอ่ะ
เอ็งอยากอัดคลิปกับพี่ปะล่ะ
ทีมอะไรอ่ะ
ฮะอยากอัดคลิปกับพี่ไหม
ก็ ก็ได้อะพี่
เออเดี๋ยวพี่ ซื้อโปรแกรมอัดคลิปให้มามามา มี AD แท้ยังอ่ะ
อ๋อมีอยู่
อ๋อมีใช่ไหมซื้อจากร้าน
มี
AMC Shop ใช่ไหม
ใช่พี่รู้ได้ไงเนี่ย
เออร้านนั้นดีนะร้านนั้นดีร้านนั้นดีอยู่
ใช่ร้านนั้น
เอองั้นเออ
ร้านนั้นเขาบริการดีนะผมชอบ
อ๋อเอ้ยแต่พี่ของีบแป๊บนึงได้ปะงีบห้องเองอ่ะ
เออเออก็ได้ไอ้มึงผมมีเตียงอันนึงเอา
เอ้ยเอาดีมาดิ
อ่ะอ่ะอ่ะนั่งทำไป
โอเค โอ้ยอย่าปลุกพี่นะพี่งีบแค่2 ชั่วโมงพอนะ
ได้เลยได้ผมกินขนมปังก่อน
โอ้
ไอ้ขนมไอ้ผลไม้
ย
พี่ดีมเออ
เออ ฮะฮะ
ตื่นได้แล้ว
เอานี่มันมืดเลยเนี่ย
ใช่มืดแล้วไงพี่
ไม่ปลุกเราพี่จะโหลดโปรแกรมอัดคลิปให้
ผมก็เผลอหลับไปอ่ะ
โอ้โถเอ้ย
ใช่ของพี่อ่ะเอาผมกลับแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าบ๊ายบาย
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลุกก่อน
เออ
คือ
เลยพี่
พี่หิวข้าวอ่ะ
อ๋อ เอาโค้กไปกินก่อนไปพี่ผมไม่กินเลย
เออ ไม่ไม่ไม่พี่มีโค้กอยู่เลยเนี่ย คือ จะไปร้านนั้นอะ ร้านแดกโนโน่อะเฮ้ยเอ็งถืออะไรเมื่อกี้
อ๋อ ฮะ
ฮันแน่
เอาไหมล่ะเอาไหม
ไม่เอาไปดิ
ฮะ
เอ็งเลี้ยงพี่เหมือนเดิมนะ
นี่แครอทนะอร่อยนะ
เอ็งเลี้ยงพี่เหมือนเดิมนะ
เอา เอา
เออเลี้ยงพี่เหมือนเดิม ไป
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่นำเองไม่ต้องห่วง
โดนยูทูบเบอร์กันแกด้วยครับน้องๆ
อะไร
<laughs> ไม่มีอะไร เหงาสิ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คอมเมนต์นะชัย
ผมจะมา
อันที่สั่งดิ
จะสั่งเอาอะไรก็ได้เหมือนเดิมครับ
อืม โอเคค่ะขึ้นไปรอด้านบนก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอาไปให้เอง
อ๋อได้ครับได้ครับ
ครับอ่ะเอาไปให้หมดเลยครับ
โอเค
โอเคไป
โอ้ที่เดิมอีกแล้วเหรอเนี่ย
พี่กินไหมเนี่ยสรุปโค้กไงอร่อยไหมโคคาโคล่า
ไม่กิน แล้วเอ็งตอบพี่ได้ยังไงเอ็งถืออะไรมาเนี่ย
อ่า ฮะ
ตอบพี่ได้ยังเอ็งถืออะไรมา
ก็คอมไงพี่พอมาทำงาน
ไม่อีกอันนึง
อ่ะ
ไม่งั้นพี่ตัดพี่ตัดน้องกับเองไม่รู้จักกันหนึ่ง
เอา
สอง อะไรอะ
อ่ะดู
เฮ้ยเอ็งทำอะไรอะ เอาเห็นแต่ไงมาทำไมอะ
อ่าได้ยังครับของ
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
อ๋อขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ คุณเมนไซ
ครับ
ยอมยอมยอม ยอมยอมยอม
เฮ้ยไอ้เปรมบอกพี่ก่อนเอ็งซื้อมาทำไม
เหรอ นะไม่มีคนให้ผมมาบอกว่า เฮ้ยฉันให้แกเห็นแกชอบคนนู้นคนนี้ผมก็โอเค
แล้วเองชอบใคร
เออ ไม่พูดดีกว่า
อย่าบอกนะคนเมื่อกี้
ไม่โอ้แล้วก็นะครับไอ้ผมไม่คิดโอ้ยคิด
ตอบ ให้นับพี่นับถอยหลัง10 9 8 7 6อ่ะเห็นไหม
ใช่
อ๋อเองคุยกันนานแล้วใช่ไหม
เออ ไม่เพิ่งคุยเมื่อวาน
อ๋อ แล้วเขาเป็นไงเขาชอบปะ เขาชอบมึงไหม
ไม่ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้เลย
เขาจะเรียกขอแต่งงานเลยเหรอ
ไม่ผมแค่ขอคบ
อ่างั้นลองขอคบแล้วก็แบบว่าผมมีแหวนอะไรอย่างงี้โอเคไหม
ช่วงนี้ป่วย
โอเคโอเคกูรีบเก็บแล้วกูไม่กินแล้วกูไปกินที่บ้านก็ได้
ไม่ยอมไม่ยอม
ไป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 เร็ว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 ไปเร็ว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 
เออ พี่โอแอบอยู่ข้างหน้าต่างเนี่ยโอ้จบแล้วพี่
ไอ้ นี่พี่แอบดูตรงนี้ก็ได้อ่านี่เร็วเร็วเร็วดิไปดิเร็วไป เร็ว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 แอบดูอยู่
สวัสดีครับ ครับ อ่าเอาโค้ดมาให้ครับพอดีเหลือ
ครับ อ๋อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ พี่ดีผมไปก็ผมได้
เฮ้ยมานี่ก่อนมีอะไรก็บอกไปเลย
เฮ้ย เอ้ย โอ้โหไม่เอา
เออ
กินไก่
เขาไม่อะไรจะบอกอะครับ
หึ
อ่า
ว่า
อันนี้ครับผมให้แค่นี้ก็ได้โอเคนะมันจะเข้าใจ อือ
เออ ขอโทษนะคือเรายังไม่พร้อมอ่ะ
อือ อ๋อ ครับ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ
เดี๋ยวก็ไม่ถามว่าทำไมไม่พร้อมก็ถามเขาไปดิ
ทำไมอะพี่ทำไมครับทำไม
อ๋อก็ ยังอยากจะรักอิสระอยู่น่ะ
มีแล้ว อ๋อครับครับไปพี่ดีจบแล้ว
ก็ ไม่คิดจะตื้อเขาหน่อยหรอก็ถามเขาไปดิแบบว่าเออเราอย่างนู้นอย่างนี้นะเราคบง่ายนะ
เฮ้ย ขอเถอะผมขอละ ผมรวยนะ
อืม ไม่ค่ะ
นี่อ่ะเอาเป็นติ๊บแล้วกันให้เล็กน้อยไม่เป็นไร เออพี่ดีมไปเถอะ
มึงก็ตื้อเขาไปดิว่าผมพร้อมผมจะดูแลนะอะไรอย่างนี้
ผมพร้อมแล้วผมทำผมให้ทุกอย่างได้
ถามเขาดิอายุเท่าไหร่อะไรก็ว่าไปถามเขาดิเขาเรียนอยู่หรือเปล่า
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เอาไม่รู้ชื่อเขาเหรอ
เอ้า ไม่รู้
ก็ถาม
อ๋อคุณเนนี่เหรออ๋อสวัสดีครับคุณเน
เอ่อ ครับ
ก็ถามเขาไปดิอายุเท่าไหร่เออ
อายุเท่าไหร่ครับ
18นะ
อ่ะยังไงต่อไม่ออก
อ่ะก็ชวนเขาไปเที่ยวชวนเขาไปอะไรก็ได้คือเขายังไม่รู้ว่ามึงเป็นใครมึงไปขอเขาเป็นแฟนมึงบ้าเปล่ามึงก็ชวนคุยอะไรอย่างงี้ดิเออ
ไงต่อ เออ ผมมีนามว่าผมชื่อเปรมนะครับไม่ใช่เปรมชัยนะ
อ๋อค่ะ
ครับ เออ ที่ไหนต่อแล้ว
ชวนเขาไปเที่ยวดีควายเอ้ยมึงดิ
เออ สนใจจะไปเที่ยวกับผมไหมครับพอดี
อืมไม่เป็นไรค่ะพอดีว่าไม่ว่าง
ขาด อ๋อครับ
บอกว่าเดี๋ยวมาช่วยขายของเดี๋ยวมาช่วยขายของผู้หญิงเขาชอบผู้หญิงเขาชอบที่ใจใครใครก็ชอบ
พี่พอเถอะ
มึงเอาฮือเอาดิเอาเข้ารอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
พี่ผมก็มียูทูบแล้วอยู่ต้องทำ
รอบสุดท้าย 10 9 8 7 6 5 4 3 2เร็ว
พวกนี้เดี๋ยวผมมาช่วยทำงานไหมครับพรุ่งนี้ผมว่าง
ไม่เป็นไรฮะ
โอเคไปมึงกลับบ้านไปไอ้เหี้ยกูพูดขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ยกลับบ้านเถอะไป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 
<laughs> พี่ผมบอกให้พี่กลับตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ
เออไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เออเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคืนตังค์ไปละเจอกันอย่าลืมเปิด Discord มาคุยกับกูด้วยโอเคไหม
เออ
เดี๋ยววันนี้ PUBG กันยาวๆเจอกัน
ครับ
โอ้ยอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน โอ้อะไรวะเนี่ย เจอขนาดนี้ เออ ไอ้เปรมนะแทนที่จะไปทำความรู้จักก่อนอันนี้แม่งให้แหวนแต่งงานเลย เอ้ยวางเบอร์เกอร์ไว้เพื่อนเลยวะ โอ้โหอาหารกูดองมาเยอะขนาดนี้เลยเนี่ยโอเค นอนดีกว่า ตี 3แล้วเนี่ย